เขาบอกเกิดเป็นหญิงยุคใหม่ใจต้องสู้ ถ้ามีชู้ผัวจับได้อย่าไปสน เกิดเป็นหญิงยุคใหม่ต้องมีผัว 7-8 คน อย่าไปสนเพราะผู้หญิงประตูน้ำไม่ใจนักเลง โดนมา เฮ้เฮ้ เมื่อเธอเลือกอยู่กับเขา ตัวฉันคุกเข่าสักไว้ ใจนักเลงมันปวดร้าวเจียนตายปล่อยเธอไป ตามใจเธอต้องการ จะยอมคุกเข่าและลงลิ้น ว่าฉันต้องถูกฟันแล้วทิ้ง เรานั้นมันไม่ใช่ผัวตัวจริงได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไปเด้ ให้เธอ และชม ยังมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะเริ่มว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา จะยอมให้สั่งและตัดสินว่าฉันทำไม ว่ามา เรานั้นมัน ได้แต่ยิ้มอวยพรให้ไป ให้เธอ และจง ยังมีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะเริ่มว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา ขอเสียงดังกับหัวใจร้าวหน่อยเลย ขอบคุณครับผม ให้เธอได้กับเขา และชม ยังมีอะไรให้เสียใจ ว่าส่วนตัวฉันจะเริ่มว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ให้เธอ ส่วนตัว ว่าเคย ลืมว่าเคย เป็นใคร ลืมว่าเคยต้องเสียใจ ที่เธอไม่เอา สุดยอด ขอบคุณมากนะครับผม
ไหนไหนไหนๆก็มอบแล้ว ขอเหน่งลิ้นเปี้ยอีกคนแล้วกัน เหน่งปลาทอง
คุณเองอ๋อเด็กปลาทอง
เหน่งปลาทอง ดีนะที่จำเนื้อร้องได้เนี่ย
ปรบมือให้กับคนจัดงานศาลเจ้าแม่พิมพิไลหน่อยเร็ว ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม คนไม่ชอบ จะพูด เธอไม่ชอบทำไรก็ไม่ได้ มีสิทธิ์อะไร ให้เธอบอกมา ไปดูชาละวันกันเว้ย ไว้ดูชูมือขึ้นมา ชูมือชูมือขึ้นมา ไปพิจิตรกันแล้ว ชาวบ้านพวกพี่ แค่นี้เลยทำพารามีเมียหนึ่งคนโดนน้องน้ำหมดคืนนี้ไม่มาวันหนึ่งซันเดย์ชาละวันจะมาเจอเสน่ห์น้ำมาเจอผู้หญิงอาบน้ำเจอผู้หญิงอาบน้ำดำดำดำไม่ได้ดูภาพชาละวันละดีใจดำหุ่นแต่ว่าตอดไปตอดมาชาละวันดีใจ
ก็ยังอาวรณ์ก่อนหลับก่อนนอนฉันอาวรณ์อะไร อยู่ไกลนะหัวใจไม่ห่าง อยู่ไกลนะหัวใจไม่ห่างคิดทอดเด็กกองฟางคิดทอดตอนนางนอนน้องเล หนุ่มเมืองกระวนระวายตายใจ บ่ได้ไม้วันเกล หนุ่มบ้านนาบ้านนอนอยากฟังเพลงพอได้แค่คิดให้ยังคงจำเสียงสำเนียงผู้บ่าวกล่อมใจบ่เคยเปลี่ยนไปหัวใจยังคงแน่นดี อยู่เมืองกรุงและหัวใจแห้งเหี่ยว อยู่เมืองกรุงและหัวใจแห้งเหี่ยวผู้สาวลูกข้าวเหนียวยังเหนียวใจตัวเองยังไงจ๊ะ ไอ้โซ่ไอ้น้อยไอ้น้อยแม่ว่าถ้าหากว่าไอ้อามาไปจัดรายการเปิดเพลงนี่เป็นเสียงร้องของสาวไทยเอง เป็นเสียงร้องของสาวไทยเองก็ฝากเสียงเพลงกล่อมได้ทุกอนุยละ